ค่ะเพื่อนๆเรามากินข้าวกันนะคะ วันนี้ อันนี้จะเป็นปลาส้มนะคะ ปลาส้มโมนาทอดจะไหม้ๆหน่อยเนาะ อันนี้จะเป็นผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ตั้งแต่งานแต่งวันนั้นนะคะ โมนาใส่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วเอามาอุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้นะคะ ที่โมนาทำเองนะคะ เอามาย่าง เอามาหมกแล้วก็เอามาต้มนะคะ จะใส่ตู้เย็นไว้อันนี้ผักดองค่ะ หอมดอง ไข่ต้มนะคะ น้ำพริกก็เป็นน้ำพริกผงธรรมดานี่ค่ะ ชูรสน้ำปลานะคะ กินกับข้าวสวยเนาะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะคะเพื่อน ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนช่องโมนานะคะ วันนี้มากินข้าวกันนะคะ บ้านโมนานะคะ พายุเข้านะคะ ฝนตก ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนทั้งคืนเลยนะคะ โมนาไม่สบายเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ไปหาหมอก็ โดนฉีดไปเข็มหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ยามากินนะคะ ไอค่ะไอทั้งวันทั้งคืนเลยไอจน ปวดคอไปหมดนะคะ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด พอฉีดยาก็เลย เหมือนจะเบาๆลงแล้วนะคะ ไม่ไอแล้วนะคะ แต่เสียงก็ยังยังไม่หาย นี่อยู่เนาะนะคะ กินข้าวต้มทุกวันค่ะ <laughs> กินข้าวต้มสามวันนะคะ ต้มข้าวกินนะคะ กินทั้งวันนะคะ เลยวันนี้ได้กินข้าวสวยแล้วค่ะ มากินข้าวกันนะคะ เพื่อนนี่กับข้าวโมนาก็ พอดีมันไม่ได้กินข้าวสวยหลายวันมันก็นึกอยากนะคะ แต่ พวกตำพวกอะไรเนี่ยขนมจีนนี่โมนายังไม่กล้ากินเพราะว่ามันไอเนาะโมนากลัวไอนะคะ เลยจะมากินผักวันนี้เนาะนี่ค่ะมามาทานด้วยกันนะคะเพื่อน ก่อนจะทานนะคะ เดี๋ยวโมนาขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะขาจรขาประจำนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ให้กำลังใจช่องโมนานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนเก่า ที่แวะเวียนมาเป็นประจำเนาะที่จำกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็ฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะนะคะ ก็ฝนตกอยู่ค่ะโมนาไม่ได้ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าลูกสาวก็ไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วโมนาเองก็ไปก็จะโดนฝนนะคะ เหมือนเหมือนก็จะเป็นกันทั้งบ้านนะคะ ก็เลย ฝนตกแรงค่ะขึ้นรถไปเปียกแน่ๆค่ะ ก็เลยไม่ไปนะคะอยู่บ้านเลยนะคะ มาค่ะมากินข้าวกัน เดี๋ยวจะกินผักดองคำแรก เห็นผักดองไม่ได้อยากกินนะคะ เป็นคนชอบ ผักดองมากนะคะ ผักอะไรดองก็ชอบหมดเลยนะคะ เนี่ย ขออนุญาตใช้มือเนาะ <coughs> อร่อยค่ะ กับข้าวเยอะมากวันนี้ปลาส้มก็มี นี่ทอดให้เด็กๆ พอหายไข้แล้วก็อยากกินหลายอย่าง ตอนเป็นไข้ ต้มข้าวกิน ตั้งแต่เช้ายันต้มหม้อหนึ่งกินเช้ายันค่ำเลยนะคะ อืม กินเสร็จก็กินยานี่น้ำโมนา เป็นน้ำร้อนนะคะแล้วก็ ใส่ยาหอมลงไป น้ำร้อน ใส่ยาหอมแล้วก็ กินนะคะ มันจะหายไอนะคะเพื่อนนี่ หน่อไม้ทำเองนะคะหน่อไม้ เอามา เอามาหมกแล้วก็ เอามาต้มนะคะเพื่อนแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ หนาวค่ะ ฝนตกแล้วมันก็หนาว ไข่ต้มต้มให้เด็กๆแล้วก็ปลา ปลาทอด ผัดหมี่นี่เอามาอุ่น อุ่นในหม้อข้าวเลย มีในตู้เย็นมันจะแข็งโป๊กเลยนะ ผัดหมี่งานแต่งนี่อร่อยมาก หวานหวาน เผ็ดๆหน่อยๆ จริงๆเขากินเปล่าๆแหละเนาะกินกับผักมะนาวมากินกับข้าว โมนาต้องกินยาอีกค่ะยายังไม่หมด เดี๋ยวมันจะไม่หาย หอมดอง มันมีรสชาตินะหอมดอง อืม มันขึ้นจมูก เออประตู ทั้งฝนทั้งลมค่ะเพื่อน ไปไหนไม่ได้แบบนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ อ่า หอมดองอร่อยกว่า <laughs> มันเปรี้ยวๆเนาะ อืม กับข้าวหลายอย่าง เกินไป โมนากินกับข้าวอย่างเดียวโมนาก็อิ่มแล้วค่ะ อันนี้มันหลายอย่างมาก <laughs> จริงๆน้ำพริกกับผักก็อิ่มแล้วเนาะ อันนี้ทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ทั้งไข่ต้มทั้งปลาทอดทั้ง หลายอย่างเลย ผัดหมี่ก็อร่อย อืม โอ้ยมีแต่ของอร่อยๆเลยเนาะ ปลาส้ม ปลาส้มก็ชอบกินค่ะ ซื้อมาทอดบ่อยๆ ตัวละสามสิบห้าบาทเพื่อน ตัวละสามสิบห้าบาท ตัวละสี่สิบห้าสิบก็มีเนาะ มันก็ตัวใหญ่ไปอีกเนาะ มันน่าจะกินกับข้าวที่มันมีรสชาติเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้น่ะ เปรี้ยวๆเค็มๆ นะ หน่อไม้ทำเองค่ะเพื่อนๆ กินเสร็จก็กินยานะคะ แล้วก็นอนแหละไปไหนไม่ได้แล้ว ฝนทั้งวัน อืม ก็ต้มกินทั้งวันแหละ ผักวันนี้ หน่อมงหน่อไม้ อืม อร่อยมาก ปลาส้มก็อร่อย กินอะไรก็อร่อยไปหมดข้าวหมดแล้ว <laughs> เพื่อน ข้าวหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปเอาข้าวอีก แต่ว่าขอจบคลิปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะนานนะคะเพื่อน โอ้ย น้ำร้อน ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ